สวัสดีค่ะ รถไถดัดแปลงจากค่ายบ้านน้อยมาอีกแล้วค่ะ คลิปนี้ก็มาถ่ายให้ลูกค้าเบิ่งเนาะค่ะ ให้ไทยพี่น้องที่สนใจ งาน อ่า รถไถงานสร้างงานลุยเนาะค่ะเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันค่ะ งามบ่ค่ะคันนี้ งามมากๆเลยค่ะ เป็นตาลุยดีค่ะ ล้อหน้าก็ใหญ่ ล้อหลังก็ใหญ่เนาะค่ะ รถไถจากช่องบ้านน้อยค่ะ จัดทำโดยช่างคิดอำเภอกุมภวาปีค่ะ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ผู้ใดจะเข้ามาชมเข้ามาเบิ่งกะเข้ามาชมได้เด้อจ้า บ้านใกล้เรือนเคียงค่ะ ที่เป็น เอฟ ซี ของช่องบ้านน้อยเนาะค่ะเนาะ เข้ามาชมได้ค่ะ หาบ่พ้อก็โทรถามได้ค่ะ ช่างคิดเฮานี่ล่ะจ้า ศูนย์แปดสาม สี่หนึ่งสาม ห้าหกสองห้า ค่ะ อ่า คันนี้เพิ่นก็เริ่มเฮ็ดบังโคลนแล้วค่ะ เริ่มเฮ็ดบัง อ่า บังโคลนแล้วเด้อคันนี้ มื้อนี้ช่างบ่อยู่เด้อค่ะ ช่างไปซื้ออะไหล่เด้อค่ะ ก็เลยให้มาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งค่ะ อ่า เมื่อวานเพิ่นก็ทาสีช่วงล่างค่ะ ทาสีช่วงล่าง ก็ทาสีช่วงล่างค่ะเมื่อวานนี้ ก็สิเฮ็ดไปพร้อมๆกันทั้งสองคันน่ะค่ะ อาจสิแล้วพร้อมๆกันนั่นล่ะจ้า บางมื้อก็สิบ่ได้ถ่ายทำเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็ อ่า ปะติดปะต่อบ่เป็นเรื่องราวเนาะค่ะ ช่างเฮ็ดอยู่ผู้เดียว อาจจะบ่ได้หลายก็เลยบ่เป็นตาถ่ายเลยบ่ถ่ายค่ะ ลูกค้าก็โทรมาถามดีดี <laughs> ลงคลิปให้เบิ่งแหน่ ลงคลิปให้เบิ่งแหน่เนาะจ้ะ เราก็มาลงคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ ช่างมีอยู่ผู้เดียวเฮ็ดงาน อ่า ซ้อนสองคันเลยก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะค่ะ เทิงงานค้าขายเพิ่นก็มีอีกงานหนึ่งเนาะค่ะ ช่วยแม่บ้านขายของอยู่หน้าร้านค่ะ ค่ะ นี่ล่ะเด้อจ้า มาอัปเดตให้เบิ่งแล้วค่ะ ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ค่ายบ้านน้อยนำเด้อจ้า จ้า หมู่บ้านเพิ่นบ่มีตัวซอยเพิ่น ใส่ เสือก ซอยทาสี ดึงขึ้นข้างบนเนาะค่ะ เฮ็ดอยู่ผู้เดียวค่ะ เฮ็ดเทื่อละนิดเทื่อละหน่อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ อ่า มาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ บ่ได้หายไปไส ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ติดตามและรับชมคลิปของช่องบ้านน้อยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ